คุณซูซานถามคำถามเดียวเลยทำไมวันนี้ต้องเสียเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสียสตางค์แล้วก็ต้องซื้อตัวนี้ด้วยคะกับเซรั่มดี
คือต้องบอกเลยว่าเราสามารถนะยุคโลกปัจจุบันนี้เราสามารถซื้อความสาวได้
เอ็น เอ สิบห้า เออ ค่ะ โอ้
เราก๊อปปี้ความสาวได้ด้วยราคาที่ย่อมเยาแบบนี้ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับ ดี เอ็น เอ สิบห้า นะคะ ของเกาหลีที่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆ ที่สามารถก๊อปปี้ผิว
ค่ะ
ผิวที่เสื่อมผิวที่โทรมนะ ผิวที่อ่อนแอทำให้เราแก่เนี่ยทำให้เราแบบว่ามีริ้วมีความคล้อยมีฝ้ามีสิวอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถหมดได้ด้วยปัญหาเหล่านี้เนี่ยโดยการใช้ตัว Magic Glassy
ค่ะ
เข้าไป booster ก็คือเข้าไปเติมเต็มนะคะ สารสกัดทั้ง สิบห้า ตัวรหัสลับ สี่ห้าหก
ค่ะ
อย่าลืมนะรหัสลับ สี่ห้าหก ก็คือ ดี เอ็น เอ สิบห้า Magic Glassy หยดเดียวก็สวยได้
ใช้แล้วหนึ่งหยดผิวสาวราวกับมีเวทมนต์เซรั่มก๊อปปี้ความสาวนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
กับตัวเซรั่ม Magic Glassy จากบาโคนี่หรือจะเรียกสั้นๆว่าบาโคนี่
ค่ะ
ดี เอ็น เอ สิบห้า ก็ได้คุณผู้ชม
ถูกต้อง